ราคาเหรียญ XRP ทำสถิติสูงสุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ดอลลาร์สหรัฐ เหตุผลเพราะอะไรที่ราคาของ XRP กลับขึ้นมาสู้และใกล้เคียงกับปี สองพันสิบแปด น่าสนใจนะครับ เพราะ XRP ราคาค่อนข้างที่จะมีปัญหาตั้งแต่ปีที่แล้ว เรื่องของ XRP นะครับ ผมได้ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ แต่ผมทำคลิปเกี่ยวกับว่าโมเดลธุรกิจของ XRP หรือ Ripple เนี่ย มันเป็นอย่างไรนะ แต่ราคานะครับ ราคาของเหรียญ XRP เนี่ยดูตามกราฟนะครับ คือทำสถิสถิติสูงสุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาของเหรียญแตะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ดอลลาร์สหรัฐนะครับ โดยการดูนะครับจากที่มาจาก TradingView นะครับ ในกราฟ เอ็กซ์ อาร์ Plus นะครับ ก็ได้เผยว่า XRP เนี่ยราคาพุ่งสูงสุดที่ ศูนย์จุดแปดสาม ดอลลาร์สหรัฐ ณ วันที่ หก เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ สถิติของเหรียญนี้ทำไว้แค่ ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์เท่านั้นเอง การเพิ่มขึ้นของเหรียญดังกล่าวนะครับ เป็นผลจากการรายงาน Twitter นะครับ ประธานาธิบดีของเวียดนามได้ออกมาประกาศว่าธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามอย่าง ที พี Bank นะครับ ได้นำเหรียญ XRP ในการโอนเงินและแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศแล้วนะครับ คือเอามาใช้ในโมเดลธุรกิจ ก่อนหน้านี้นะครับ ซี อี โอ ของ Ripple ได้ออกมายืนยันว่าบริษัทของเขานะครับ หรือของ Ripple เนี่ยได้ชนะคดีต่อกลต.สหรัฐอย่างแน่นอน แล้วจะมีการรีแบรนด์ของ XRP ใหม่อีกที ซึ่งเราต้องไปติดตามกันนะครับ และผมก็เชื่อว่าการรีแบรนด์นี้จะทำให้ XRP ราคากระฉูดขึ้นอีกนะครับ ใน Twitter นะครับ เขาได้กล่าวว่านั้นอาจเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการแก้ไขปัญหา ผมคิดว่ามันมีความแตกต่างบางอย่างที่อาจช่วยให้ XRP ชนะคดีนี้ได้นะครับ พวกเขาก็กล่าวว่า bitcoin ไม่ใช่หลักทรัพย์ และ Ethereum ก็ไม่ใช่หลักทรัพย์เช่นกันนะครับ แต่จริงๆแล้วผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วมีแต่ความเสี่ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองจากสิ่งที่พวกเขาได้ทำการคดีฟ้องร้องเกี่ยวกับ Ripple นะครับ แต่รู้ไหมนะครับ พวกเขาจะผ่านมันไปได้นะครับ ตอนนี้คดีต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ Ripple เริ่มที่จะผ่อนปลนแล้วนะครับ เริ่มที่จะผ่านแล้วนะครับ เนื่องจาก XRP เนี่ยมันมีปัญหานะครับ เนื่องจากโมเดลธุรกิจเนี่ยมันมันไปทับซ้อนกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ดังนั้น XRP เนี่ยเปรียบเสมือน เสมือนดอลลาร์ในโลกยุคดิจิตอลนะครับ เมื่อเข้าไปในอเมริกาก็เลยเกิดปัญหานะครับ ก็ทางกลต.เขาจะยอมรับ XRP ทำไมนะครับ เขามีดอลลาร์สหรัฐอยู่แล้วนะ เขาก็เลยพยายามที่จะ แบนนะครับ XRP ก่อนเลยเอาขึ้นศาลนะครับ ทาง XRP หรือ Ripple บริษัท Ripple เนี่ยนะครับเขาก็สู้คดีอยู่นานนะครับ ใช้ทั้งเงินยัดนะ ที่ผมอ่านจากข่าวนะครับ รวมถึงเอกสารนะครับ ที่ทางกลต.เนี่ย เปิดให้ XRP เนี่ย Copy ขึ้นมานะครับ หรือทำขึ้นมาเนี่ย เพื่อยืนยันในศาลได้นะครับ อย่างอิสระเลยพวกเอกสารเนี่ยผมผมไม่ได้พูดหรือลงประเด็นมากตรงนั้นนะครับ แต่เหรียญ XRP เนี่ยมีความน่าสนใจนะครับ และวันในคลิปนี้ผม จะมาบอกนะครับว่าทำไมเหรียญ XRP เนี่ยถึงราคาไปถึง ศูนย์จุดแปดสาม ตกเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ จาก จากปี สองพันสิบแปด นะครับ ฉะนั้น XRP นะครับ เราต้องมาดูว่าทำไมราคาขึ้นนะครับ มีเหตุผลอะไรบ้าง ถ้าเราต้องการรู้ว่าเหรียญ XRP จะราคาขึ้นเราต้องดูข่าวไหนนะครับ เราต้องศึกษาข่าวตรงไหน อย่างแรกคือคดีความในสหรัฐนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ Ripple กับกลต.นะครับ เริ่มไปทางไหนดีขึ้นหรือเลวลง เราก็ต้องว่ากัน สองคือการขยายระบบนะครับ การขยายระบบของ XRP นะครับ เขารู้ว่า XRP เนี่ยมันต้องเป็นเหรียญที่ยอมรับมากขึ้น มันต้องไม่ได้อยู่ที่อเมริกา มันต้องอยู่ในท้องถิ่นนะครับ XRP เนี่ย อ่า ผมอ่านในหนังสือหลายอันนะครับ มัน เริ่มแรกๆนะครับ ที่ซูนะครับ ที่ประเทศอิสราเอลนะครับ เป็นบริษัทที่ทำแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ เหมือนกับ Grab นะครับ เป็นทั้ง Grab Food Grab Car Taxi Grab Taxi พวกนี้คล้ายๆกันนะครับ และ ซูนะครับ เขาก็จะมีเหรียญซูอะไรของเขานะครับ คอยซูอะไรของเขานะครับ ในการกำหนด นั่นแหละครับ จะเป็น อ่า ระ ระบบ Ripple นะครับ และไอเหรียญพวกนี้นะครับ จะเข้าไป เข้าไป ผนวกกับ Ripple อีกทีนะครับ แล้ว Ripple จะมีทำการแลกเปลี่ยนกับเหรียญอื่นให้นะครับ นั้น เหรียญพวกนี้นะครับ ก็เขาจะพยายามขยายเครือข่ายมานะครับ ในพื้นที่ที่ห่างไกลหน่อยนะครับ หรือนอกขอบเขตหน่อย เพื่อจะทำให้เหรียญเนี่ยสามารถที่จะ ใช้งานได้และเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นเราต้องดูข่าวอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ Southeast Asia นะครับ ดูเวียดนาม ดูไทย อีกหน่อยต้องดูไทยก่อน แต่ผมว่าไทยน่าจะสุดท้ายนะครับ น่าจะดูเวียดนาม อินโด มาเลพวกนี้ก่อนนะครับว่า XRP เนี่ยยอมรับมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ตอนนี้เวียดนามผ่านไฟเขียวแล้วนะครับ ประธานาธิบดีของเวียดนาม ให้ไฟเขียวแล้ว XRP ก็น่าจะ ง่ายในหลายส่วนเลยทีเดียวนะครับ สามคือภาคธุรกิจนะครับ เริ่มออกมายอมรับ บริษัทใหญ่ๆ เริ่มมีการชำระเหรียญ XRP มากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่า ใช้ในระบบของ Ripple มากยิ่งขึ้นนะครับนั้น ภาคธุรกิจที่ผมบอกอย่างอิสราเอลนะครับ ได้ทำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งชื่อ Zoo ขึ้นมานะครับ และก็ Zoo เนี่ยก็จะเป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ที่ใช้เครือข่ายของ Ripple นะครับ และผมคิดว่าจะมีแอปพลิเคชันตัวอื่นๆอีกที่อยู่ภายใต้ของระบบนะครับของ Ripple สี่คือ คือภาค การเงินนะครับ อย่างธนาคารเริ่มออกมายอมรับมากขึ้น เห็นไหมครับ อย่างเวียดนาม นะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆ ก็ยอมรับมากขึ้นนะครับ ผมกลับมาที่ภาคธุรกิจนะครับ เหรียญ XRP เป็นเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ประเทศไทยเริ่มมีอย่างที่ผมดูอย่างพวกหมูกระทะนะครับ แล้วก็ชาบูก็เริ่มมีการให้ ให้ ซื้อขายเหรียญ XRP ด้วยนะครับ ใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ งั้นเราต้องดูสี่อย่างนะครับ หนึ่งคือ คดีความในสหรัฐเป็นยังไงนะครับ สองคือเครือข่ายนะครับ เขาขยายมาที่ Southeast Asia แล้วตอนนี้ นะครับ มันขยายไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ สามคือภาคธุรกิจที่ออกมายอมรับนะครับ บริษัทใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่นพวกในอิสราเอล ในประเทศไทยที่มีการชำระเหรียญ XRP ได้นะครับ แล้วก็ภาคที่สี่คือระบบการเงินนะครับ ก็ อันนี้เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเลยว่ามันจะผ่านไปได้ไหมนะครับ แล้วก็ XRP ตอนนี้ คือเป็นเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ติดหนึ่งในสิบของ Coin Market Cap นะครับ ที่นิยมสูงสุด นั้นเหรียญนี้นะครับ ก็คิดว่า อนาคต น่าจะ ถ้าผ่านคดีได้แล้วน่าจะเสถียรมากขึ้น และน่าจะมีราคาแพงมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ข้อความนี้เป็นประโยชน์ท่านหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สุดท้ายกดกระดิ่งนะครับ เราจะมีการอัปเดตคลิปทุกอาทิตย์ นะครับสำหรับวันนี้เรามี สาม ช่องทางคือ Facebook Blockdit และ YouTube นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันและเป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ